หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องก็ไม่เคยไม่รักกัน ทางผู้เขียนได้มีจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊กที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน เมดมาร์เก็ต นะคะ รวมถึงยังมีหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ เนื่องจากทางผู้เขียนจะมีการอัพคลิปแค่เพียงอาทิตย์ละสามครั้ง คือทุกวันอังคาร วันพฤหัส และวันเสาร์ หากใครไม่อยากรอ ก็สามารถไปซื้อได้ตามเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันที่กล่าวไว้ข้างต้นได้เลยค่ะ และท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ สุดท้ายนี้ สิ่งที่อยากจะขอ โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัพคลิปใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
บทที่ยี่สิบ เรื่องเข้าใจผิด ข่าวใส่ไข่ ไฮโซอักษรย่อชอช้างที่เพิ่งเปิดตัวเมียลับๆมีเรื่องฉาวเพราะพากันขึ้นคอนโดกับไฮโซที่กำลังมีคดีฟ้องหย่ากับสามีอักษรย่อนอหนูพร้อมกับภาพหลุด ขวัญนรีจะเป็นลมเมื่อเห็นภาพลูกชายต่อให้เบลอค่าตาก็ยังรู้ว่าเป็นลูกชายเธอสั่งให้คนลบภาพออกจากข่าวทุกสำนักหากใครเผยแพร่อีกจะเอาเรื่องถึงที่สุด แต่ก่อนนะแต่ก่อนไปทำยังไงอีกเนี่ย คนเป็นย่าเพิ่งได้หลานชายกับลูกสะใภ้มาอวดได้เพียงไม่นานนักก็มีเรื่องไม่ว่างเว้นแค่ให้ไปงานคนเดียวกลับไปลากลูกสาวไฮโซดังไปนอนด้วยซะนี่ แต่ขณะที่กำลังเดินวนเวียนไปมาอยู่นั้นลูกสะใภ้คนสวยก็ลากกระเป๋าเสื้อออกมาด้านล่าง กลิ่นหายนะกำลังมาเยือนแล้วไหมล่ะ นี่ก็จะกำหนดแต่งงานอยู่แล้วทำไมถึงได้ต้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยนะ หนูวราใจเย็นๆก่อนดีกว่านะอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด คงเพราะข่าวนั้นเป็นแน่ที่ทำให้วราพักหอบเสื้อผ้าออกไปแบบนี้ คงไม่เข้าใจผิดหรอกค่ะ ภาพชัดเจนขนาดนั้น เธอยกโทรศัพท์ที่มีรูปหน้าชัดๆให้กับมารดาของเขาได้มองให้ชัด แต่เมื่อขวัญนรีดูแล้วก็จะเป็นลมอีกรอบ คุณแม่จะให้วราคิดยังไงคะ ต่อให้ไม่มีอะไร แต่เห็นภาพแบบนี้ คงคิดเป็นอื่นไม่ได้ เสียงสั่นเครือกล่าวออกมา และขวัญนรีก็เข้าใจดีว่าเธอคิดอย่างไร เป็นขวัญนรีเอง หากเห็นแบบนี้ก็คงทนไม่ได้เช่นเดียวกัน หนูจะออกไปอยู่ข้างนอกกับลูกค่ะ เดี๋ยวสิลูก รอพี่เขากลับมาคุยก่อนดีไหม ไม่มีอะไรต้องคุยแล้วค่ะ นอกจากไม่คุยแล้ว เธอก็จะไม่คืนอะไรทั้งนั้น สิ่งที่ให้เธอไป ถือว่าตอบแทนความเจ็บปวดที่เธอได้รับก็แล้วกัน เพราะร้านอาโม เธอตั้งใจทำด้วยใจ และไม่ยอมให้เขาเอาคืนเด็ดขาด เควินที่จู่ๆแม่ก็ให้ออกจากบ้านของคุณย่า หันกลับไปมองบ้านหลังใหญ่ที่เคยอยู่มาหลายเดือนที่ผ่านมา แม้จะรู้สึกอบอุ่น แต่ว่าเขาก็ต้องจากไป แม่ฮะ ผมจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแล้วใช่ไหมฮะ เด็กชายเกาะกระจกรถแท็กซี่มองอย่างรู้สึกเศร้าใจ ตอนที่ไม่เคยมีก็ไม่รู้สึกโหยหา แต่พอมีแล้วกลับรู้สึกตัดใจไม่ได้ซะอย่างนั้น เราอยู่กันสองคนไม่มีความสุขเหรอครับลูก มือเล็ก ลูบหัวลูกชายแล้วดึงเข้ามากอด เธอไม่รู้จะอธิบายกับเควินอย่างไรดีเหมือนกัน เธอไม่น่าหลวมตัวตกลงปลงใจอยากใช้ชีวิตร่วมกับเขาเลย สุดท้ายแล้ว เธอคิดว่าการได้อยู่กับลูกชายน่าจะมีความสุขได้มากที่สุดแล้ว หญิงสาวหอบหิ้วลูกขึ้นมานอนบนชั้นสองของร้าน และเธอก็สังเกตว่ามีบางอย่างผิดปกติในร้านของเธอ วันนี้เป็นวันหยุดร้าน ย่อมไม่มีพนักงานคนไหนเข้ามาในร้าน แต่เหมือนสิ่งของที่เคยวาง มันอยู่ไม่เป็นที่และกระจัดกระจายคล้ายมีคนมารื้อค้น เธอลงมาด้านล่าง ล็อกประตูจากด้านในให้หมด เพราะคิดว่าคงจะมีใครบางคนไขกุญแจร้านจากด้านนอกเป็นแน่ เควินครับ หนูเล่นอยู่ในห้องก่อนนะครับ เธอโทรเรียกร้านมาเปลี่ยนกุญแจใหม่ยกชุด และเพื่อกันเขาที่มีกุญแจสำรองด้วยเช่นกัน และส่งข้อความบอกพนักงานว่าไม่ต้องไขกุญแจ ตอนนี้เธอมาอยู่ที่ร้านชั่วคราว ดังนั้นจะเปิดร้านให้ในตอนเช้า แน่นอนว่าเรื่องสับเปลี่ยนกุญแจไม่มีใครรู้ยกเว้นเธอ และติดกล้องวงจรปิดเพิ่มในจุดที่อับสายตา ฮ่า ฉันต้องอยู่ให้ได้ แม้ว่าจะรู้สึกกลัว เพราะบางอย่างดูเหมือนไม่ปลอดภัยสำหรับเธอกับลูก แต่เธอต้องอยู่ให้ได้ และเลือกบอกตัวเองว่าเธอต้องเข้มแข็ง ชวกรตื่นขึ้นในตอนสายของวัน แล้วก็ต้องตกใจที่ตัวเองมานอนเปลือยกายในห้องคอนโด และหญิงสาวที่นอนข้างๆไม่ใช่เมียของตัวเอง เฮ้ย เขามองหญิงสาวที่นอนเคียงข้าง กลายเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่ภรรยา และที่สำคัญต่างเปลือยเปล่าด้วยกันทั้งคู่ เสียงของชวกรปลุกให้นวลวันที่หลับอยู่รู้สึกตัว และเมื่อขยับตัวชวกรก็รีบบอกเธอ
คุณอย่าเพิ่งขยับ
เขาบอกเพราะหากเธอลุกขึ้นต้องโป๊แน่ๆ ฉันมาอยู่กับคุณได้ยังไง ฮะ เธอมองหน้าเขาอย่างมึนงงไปหมด
ผมก็ไม่รู้จำได้แค่เมื่อคืนออกมาตามหาคุณที่ห้องน้ำแล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
นวลวันฟังแล้วก็ปวดหัว เธอเองก็จำได้ว่าเข้าห้องน้ำที่โรงแรม แล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน
มีคนต้องการเล่นตลกกับเรา
ชายหนุ่มลุกขึ้นหาผ้ามาปิดกันโป๊แล้วก็เข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่เมื่อหยิบโทรศัพท์ออกมาเห็นข้อความจากเมีย ก็รู้แล้วว่าชีวิตกำลังจะชิบหาย
คุณนวลมีคนปล่อยข่าวเรื่องของเรา
ฮะ หากมีข่าวออกไป เรื่องที่เธอมานอนกับชวกรก็เสียรูปคดีฟ้องหย่า เพราะเธอเองก็ทำด้วยเหมือนกัน หญิงสาวกัดฟันกรอด
ต้องรู้ให้ได้ใครพาเรามาที่นี่
นวลวันกล่าว พร้อมกับคิดหาหลักฐานที่ต้องเอาผิดกับคนที่เล่นไม่ซื่อ
ฉันพอจะรู้ค่ะว่าใคร อดีตคุณ
หญิงสาวพยักหน้า
แล้วเราจะทำยังไงในเมื่อ
พวกนั้นไม่ฉลาดนักหรอกค่ะ นวลวันใช้อำนาจที่มีในมือ ติดต่อโรงแรมที่จัดงานเมื่อคืน ให้ส่งภาพกล้องวงจรปิดเมื่อคืนมา และคอนโดนี้ก็เหมือนกัน ภาพจากคอนโดนี้ส่งมาก่อนเพราะอยู่ใกล้ ทั้งเขายังข่มขู่ว่าให้คนอื่นที่ไม่ใช่ลูกบ้านขึ้นมา ทั้งที่มีกฎกำหนดชัดเจน เขาจะฟ้องทั้งหมด นั่นทำให้เหล่านิติและยามที่เห็นเหตุการณ์ ต่างมาช่วยกันบอกทันทีว่าเรื่องเป็นมาอย่างไรเพราะกลัวเดือดร้อน หลักฐานทั้งหมดที่ได้มาก็ค่อนข้างชัดเจนแล้ว แต่ทว่า
ยังไม่ต้องออกข่าวหรือประกาศแก้ข่าวฉันคิดว่ามันต้องไม่คิดเล่นแค่นี้แน่ แต่เมียผม
ใจเย็นค่ะ สุดท้ายทั้งคู่ก็แยกจากกัน หลังจากแจ้งความและที่โรงพักพร้อมกับทนายความส่วนตัว และจัดการส่งเรื่องต่อ และยื่นหลักฐานเอาผิดทั้งเพิ่มข้อหาไปด้วย ชายหนุ่มกลับไปถึงบ้าน พร้อมกับคุณแม่ที่นั่งรออยู่ เขาเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น และกำลังจะอาบน้ำไปหาลูกกับเมีย
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ขวัญนรีร้อนใจ
มีคนต้องการใส่ร้ายคุณนวลวรรณครับอดีตสามีเธอ
แล้วแกไปนอนด้วยกันได้ยังไง
พวกมันใช้ยาสลบปิดปากเราตอนที่ผมและคุณนวลวรรณเผลอเรามีหลักฐานชัดเจนผมเพิ่งจะมาจากแจ้งความแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแถลงอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
ชายหนุ่มค่อยๆอธิบาย เขาไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงเมื่อไหร่ แต่เชื่อได้ว่าไอ้คนที่คิดทำร้ายพวกเขากำลังนั่งหัวเราะอยู่เป็นแน่
ลูกเมียหนีไปแล้วจะเอายังไงล่ะทีนี้
ขวัญนรีเป็นห่วงก็แต่ความรู้สึกหลานเป็นอย่างมาก เรื่องของพวกผู้ใหญ่แท้ๆ ชวกรหยิบโทรศัพท์และต่อสายหาวราพักษ์เขาพูดคุยอยู่นานในห้อง ก่อนจะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เมื่อวางสายเสร็จ ร่างใหญ่ที่เดินลงจากชั้นสองของบ้านทำให้ขวัญนรีที่เหล่าเพื่อนฝูงเป็นห่วงเป็นใยเรื่องข่าว โทรกันเข้ามาตะโกนเรียกลูกชาย
นั่นแกจะไปไหนตะกอนไปง้อเมียครับ
เสียงตอบสั้นๆทำให้ขวัญนรีพ่นลมหายใจออกมา เรื่องหนุ่มสาวสมัยนี้น่าปวดหัวจริงๆ ชวกรขับรถไม่นานก็มาถึงร้านอโม เขายืนมองหน้าร้านและมองขึ้นไปชั้นสองของร้าน ก่อนจะกดกริ่งที่หน้าประตู
วรา เปิดประตูให้ผมหน่อย
วราพักที่รู้อยู่แล้วว่าคนอย่างเขาต้องมาหาเป็นแน่จึงเดินลงมา เมื่อเห็นเขา เธอก็ยืนมองจากในร้าน แต่ไม่เปิดประตูให้เขาเข้ามา เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว
เกี่ยวสิ ทำไมไม่เกี่ยว ผมมีสิทธิ์ในตัวลูกเหมือนกัน คุณพาลูกหนีมาแบบนี้ได้ไง
เสียงทะเลาะกันโหวกเวก เรียกให้คนที่ผ่านไปผ่านมามอง แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเป็นเรื่องของผัวเมีย วราพักมองผ่านไปผ่านมาแล้วก็พึงพอใจ ยิ่งทะเลาะกันเสียงดังเท่าไหร่ ยิ่งเป็นกระบอกเสียง
แค่เรื่องเข้าใจผิดนะ ให้ผมอธิบายก่อน
ภาพมันฟ้องไง เควินที่เดินลงมาตามมารดา แล้วก็เห็นผู้เป็นพ่อยืนคุยกับแม่ผ่านกระจก นั่นทำให้เขางงและสงสัย จนต้องเป็นคนเดินไปเปิดประตูให้กับพ่อเอง พ่อฮะ ยืนคุยข้างนอกไม่ร้อนหรอ วราพักช็อตฟีลของลูกชายมาก เธอได้แต่ถอนหายใจ แล้วเธอก็เดินเข้าไปด้านในไม่พูดไม่จากับเขาต่อ เมื่อมีเด็กน้อยคนหนึ่งเดินมาเปิดประตูให้ และเสียงที่เงียบลงแล้วทำให้ไทมุงเดินแยกกันไปคนละทิศคนละทาง แต่สายตาของชวกรมองไปยังอีกคนที่เดินเข้าไปด้านหลังแล้ว พร้อมกับกวาดสายตามองรอบๆร้าน
แกสมควรติดคุกไอ้สุภโชค เควินครับ ช่วงนี้ไปอยู่กับคุณย่าก่อนดีไหมครับ พ่อกับแม่มีเรื่องต้องปรับความเข้าใจกัน
แต่ว่าแม่ เด็กน้อยผู้กลัวมารดาไม่รัก กลัวแม่โกรธจึงไม่กล้าตัดสินใจ แต่เมื่อแม่ลงมาจากด้านบน พร้อมกับกระเป๋าข้าวของของเขา เด็กชายน้ำตาคลอทันที แม่ฮะ ผมรักแม่นะฮะ เด็กน้อยโผล่เข้ากอดกลัวแม่ทิ้งเขาไป เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแม่
ไม่เป็นไรครับลูก เดี๋ยวแม่จัดการงานเสร็จแล้ว เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ
วราพักจำใจจากลูกชายไป พอที่ร้านนั้นไม่น่าไว้วางใจ เธอให้เขาดูแลลูกจะดีกว่า จะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง แม่ห้ามทิ้งผมนะฮะ ลูกชายแม่น่ารักขนาดนี้ แม่จะทิ้งลงได้ยังไงลูก แม่แค่มีธุระต้องจัดการนิดหน่อย แม้จะรู้สึกใจหวิววิว แต่เธอก็ต้องตัดใจ แล้วส่งลูกชายขึ้นรถไปกับเขา สุภโชคที่แอบไปดูความเคลื่อนไหวของวราพักก็กระหยิ่มใจ นับว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย คราวนี้เขาก็จะจัดการเหยียบเธอให้จมดิน ข้อหาที่ผัวตัวดีของเธอปากมาก ตอนนี้ข่าวฉาวเรื่องอดีตเมียทำให้สุภโชคพึงพอใจจนซื้อเหล้าและเบียร์มาฉลองกับภัทริน แบบนี้คุณมีสิทธิชนะคดีไหมคะ ภัทรินเอาอกเอาใจสุภโชคอีกครั้ง เพราะเป็นตัวเงินตัวทองของเธอ
แน่นอนว่าต้องชนะ อีกอย่างทรัพย์ระหว่างสมรสหลายปีมานี้ ก็มากมายทั้งมูลค่าหุ้นอีก แน่นอนว่าต้องแบ่งสรรปันส่วนอย่างเท่าเทียม
เขาอุตส่าห์ทำงานถวายหัว พอเกิดเรื่องคิดจะเฉดหัวทิ้ง ฝันไปเถอะ อย่างน้อยก็ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง คุณก็จะกลับมาร่ำรวยอีกครั้งสิคะเนี่ย ภัทรินเอาอกเอาใจผัวตัวเอง
แน่นอนอยู่แล้ว
เขาหาทางชนะคดี และก็ให้นางวราพักมาเป็นของเล่นของเขา ทั้งถ่ายคลิปมันไว้ ดูสิ คราวนี้มันจะทำหน้ายังไง เขาไม่ชอบที่พวกมันมีความสุขบนความทุกข์ของเขา โอ๊ย คุณเนี่ยมันสุดยอดไปเลยนะคะ <laughs> ภัทรินเว้นคำว่าเลวไว้ในใจ หากไม่เห็นว่าจะได้นอนบนกองเงินกองทอง ไม่มีวันที่เธอจะจับผู้ชายคนนี้เด็ดขาด